ต้นใหญ่ ต้นเท่านี้เลยนะครับ ผมมีวิธีการดูแลนะครับ แล้วก็มีสูตรดินอะไรบ้างนะครับ ในแต่ละต้นนะครับ มีวิธีการดูแลแล้วก็รดน้ำอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมสูตรน้ำนะครับ ก็มาชมบอนกระดาษของผมก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ บอนกระดาษใบใหม่นะครับ ก็มีความด่างที่สวยงามนะครับ สูตรที่ผมจะบอกเนี่ยมันดีนักดีหนาอย่างไงนะครับ นี่ คำว่ารากเดินดีมันต้องอย่างนี้นะครับ เดินทะลุวงออกมาเลยนะครับนี่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผม Cheaw Setthawut นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับนะครับวิธีการนะครับ ดูแลบอนกระดาษด่างของผมนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ ไปจนถึงต้นใหญ่เลยนะครับ ก็คือ ต้นเล็ก ๆ ก็คือเริ่มตั้งแต่ต้นเท่านี้เลยนะครับนี่ บอนกระดาษด่าง เห็นลายด่างไหมเนี่ยนี่เนี่ย บอนกระดาษด่างนะครับ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ต้นเท่านี้นะครับ ไปจนถึงระดับกลางๆนะครับ นี่ระดับกลางๆอ่าไปจนถึงระดับกลางๆเห็นลายด่างไหมครับ รากเดินแน่น นะครับ สูตรดิน ไปจนถึงนะครับ ต้นใหญ่ ต้นเท่านี้เลยนะครับ ผมมีวิธีการดูแลนะครับ แล้วก็มีสูตรดินอะไรบ้างนะครับ ในแต่ละต้นนะครับ มีวิธีการดูแลแล้วก็รดน้ำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ต้นเล็กกันเลยนะครับ ต้นเล็กของผมก็จะด่างน้อยนิดนึงนะครับ ก็หลังจากที่ออกจากไข่มาหนึ่งใบใบนี้นะครับ ผมก็ออกจากนอกกระถางเลย แล้วก็เลี้ยงแบบปกติเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ถาดรองนะครับ อ่าไม่ได้ใช้ถาดรองนะครับ การรดน้ำนะครับ ผมใช้ฟอกกี้ฉีดเอานะครับ ให้น้ำชุ่มๆพอนะครับนี่ใช้ฟอกกี้ฉีดเอานะครับ อ่า ส่วนสูตรดินนะครับ ก็จะเป็น peat moss นะครับ หินภูเขาไฟขนาดเล็กนะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์นะครับ ก็จะใช้แค่นี้ในการปลูกนะครับ แล้วพอมีสักสี่ห้าใบนะครับ แล้วก็ใบใหญ่ๆเราก็เปลี่ยนกระถางมาครับ มาเป็น นี่เลยนะครับ กระถางแบบนี้นะครับ ผมก็เปลี่ยนมานี่ ดูจาก กระถางเพื่อจะดูรากนะครับ ผมที่เหตุผลที่ใช้กระถาง กระถางใสนะครับ ก็นี่เลยรากเดินดีนะครับ สูตรดินของผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูนะครับ กาบมะพร้าวนะครับ หินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ ดินพิสมอสนะครับ ผสมกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการดูแลนะครับ ก็ รดน้ำเฉพาะตอนเช้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ ต้นกลางนะครับรดน้ำเฉพาะตอนเช้านะครับ ตอนเย็นจะไม่รดนะครับ เพราะว่ากลางคืนน้องเขาจะคายน้ำนะครับ ถ้าเป็นใบด่างเนี่ยใบเขาอาจจะเน่าได้นะครับ อ่าดินแบบนี้ก็ลดพรมๆเหมือนกันฉีดเหมือนกันนะครับ ก็จะให้คงความเป็นดินชื้นๆอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ ไม่ให้เปียกหรือไม่ให้แฉะจนเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับมาถึงต้นพระเอกต้นใหญ่ของผมแล้วนะครับ ต้นใหญ่ของผมเนี่ย ผมก็ เลี้ยงมาในวงแล้วนะครับ สูตรดินก็จะเป็น กาบมะพร้าวนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ใส่มาเพิ่มเติมก็จะเป็นดินล้านนะครับ จากถุงเพราะว่าต้องใช้ดินที่เยอะนะครับ แล้วก็ใช้กาบมะพร้าวนะครับ เยอะหน่อยนะครับ เป็นอัตราส่วนนะครับ สูตรดินเดียวกับต้นที่ผมเปลี่ยน เปลี่ยนใส่ตะกร้าไปครับ ต้นนี้นะครับ ก็นี่เลย เห็นไหมครับนี่ ดินอันนี้เป็นดินที่ผมเอามาโปะโปะไว้ด้านบนนะครับ อ่าไม่ใช่ดินที่อยู่ด้านล่างนะครับ ดินอันนี้เอามาโปะไว้ด้านบนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ ต้นเอ็นเลยต้องมา ประคองรากเขาไว้นะครับ เดี๋ยวก็ตามจริงแล้วเราต้องตัดใบนะครับ เดี๋ยวคลิปอื่นนะครับ ผมจะมาตัดใบให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ชมกันนะครับ ว่าตัดใบอย่างไรนะครับทำไมถึงต้องตัดใบนะครับ นี่ต้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ลืมแนะนำต้นนี้เลยนะครับ คือเป็นต้นนะครับที่ผมได้ทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ มาใส่ตะเข่งใส่ตะกร้านั่นเองนะครับ นี่ ลูกของเขาก็เลี้ยงยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเผือกล้วนนะครับ โอกาสรอดก็ยากนะครับ สูตรดินก็ สูตรเดียวกับต้นใหญ่เลยนะครับ ดินใบก้ามปูนะครับ ดินปลูกจากร้านนะครับอ่ากาบมะพร้าวแล้วก็ มูลวัวนะครับ ผสมกันนี่เห็นไหมครับ ดินก็ยังชุ่มชื้นอยู่นะครับ นี่เราดูจากดินอย่างนี้นะครับ ถ้ายังชุ่มชื้นอย่างนี้ก็ยังไม่ต้องไปลดก็ได้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ อ่านี่เห็นไหมครับ ใบสวยงามนะครับ เริ่มสวยงามทุกใบแล้วนะครับ อ่าจากวันนั้นค่อนข้างที่จะเขียวนะครับ โอเคครับผมไหนๆวันนี้นะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอนะครับ การดูแลรักษานะครับ น้องบอนกระดาษด่างไม่ได้ชมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับ จะเป็นวิธีอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับชมกันนะครับ แต่บอกได้คำเดียวนะครับ ว่ามันเป็นสูตรน้ำนะครับ ที่ผมใช้รดน้องบอนกระดาษด่างของผมอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ สูตรน้ำนะครับที่ผมบอกมานี้นะครับ จะเป็น สูตรน้ำที่มีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปชมสูตรน้ำนะครับ ก็มาชมบอนกระดาษของผมก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ บอนกระดาษ ใบใหม่นะครับ ก็มีความด่างที่สวยงามนะครับ นี่ลำต้นนะครับ ถ้าลำต้นลายแล้วก็มีด่างอย่างนี้นะครับ ใบต่อไปไม่หลุดด่างแน่นอนนะครับ และนี่นะครับที่ผมจะโชว์นะครับว่าสูตรที่ผมจะบอกเนี่ยมันดีนักดีหนาอย่างไงนะครับ นี่ คำว่ารากเดินดีมันต้องอย่างนี้นะครับ เดินทะลุ วงออกมาเลยนะครับ นี่ รากของบอนกระดาษของผมนะครับนี่ รอบๆมีการแทงหลุดออกมาหมดเลยนะครับ นี่ก็ด้วย เห็นไหมครับ โน่นอีก อ่า รากเดินดีจริงๆนะครับ โอเคครับ แล้วสูตรน้ำของผมที่ผมจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ย มันเป็นสูตรน้ำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย มาครับ แล้วก็สูตรที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับ สิบห้า ลิตรนะครับ น้ำซาวข้าวนะครับ ตามสะดวกเลยหาได้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ บี หนึ่ง นะครับ เร่งรากนะครับ สูตรนี้เลยนะครับ แล้วก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้ของเราเลยนะครับ สำหรับสูตรน้ำนะครับ แล้วก็ ผงปรุงรส อ่า รสดี ผงชูรสนะครับ ไม่ใช่รสดี โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมน้ำกันเลยนะครับ ผงชูรสเนี่ยเราก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ครึ่งขวดนะครับ ครึ่งขวดนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง ใส่หนึ่งฝานะครับ บี หนึ่ง ใส่หนึ่งฝานะครับ แล้วก็น้ำซาวข้าวนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เราก็ทำให้น้ำเข้ากันนะครับ ใช้อะไรคนก็ได้นะครับ โอเคครับ เตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรดบอนกระดาษและไม้ด่างกันเลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปรดบอนกระดาษกันเลย ต้นแรกที่ผมจะรดนะครับ ต้นเล็ก อ่า ต้นเกือบใหญ่ นี่ก่อนเลยนะครับ ลอง ลองหัวหน้าใหญ่นะครับ นี่รดไป แค่นี้พอนะครับ สีเขียวรดไปด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อไปต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ ก็รดด้วยนะครับ อ่า พอประมาณนะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นด้วย โอเคครับ รดไปแบบนี้แล้วก็ รดไปอีกหลายวันเลยนะครับ อันนี้บอนหูช้างนะครับ แถมให้นะครับ ชุ่มไปเลยนะครับ ลูกดกมากนะครับ บอนหูช้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำการรดต้นเล็กกันเลยนะครับ นะครับ แล้วก็มาเจอต้นขนาดนี้อีกแล้วนะครับ ก็รดไป นี่ รดไปแบบนี้เลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ สำหรับต้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัก น้ำนะครับ อ่า รดแยกเอานะครับ ชุ่มเลยนะครับ เพราะว่าดินแห้งแหละ ต้นนี้นะครับ อ่า สองแก้วไปเลย ดินมันแห้งเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะชอบ ความชื้นนะครับ นี่ก็ลดไปนะครับ นานๆลดทีไม่เป็นไรนะครับ นี่เลยนะครับ อ่า อย่างนี้เลยนะครับ พอชุ่มๆพอนะครับ ส่วนต้นไม้ เงินไหลมาก็ลดได้นะครับ ผมก็ใช้ลด ผมก็ใช้ลดอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ ตักให้ดูเลยว่าตักไปลดจริงๆนะครับ น้ำสูตรนี้นะครับ ผมตักไปลดจริงๆ ตามจริงแล้วมันใช้ได้ ใช้ได้กับทุกต้นไม้นั่นแหละครับ เห็นไหมครับ ใบสวยงามนะครับ ออกข้อทีๆเลยนะครับนี่ อ่า เบอร์เบิลมาร์กก็ลดได้นะครับ ตักให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับการลดเบอร์เบิลมาร์กนะครับ ลดไปเลยนี่ ตักให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ลดไป เดี๋ยวลดตรงนี้อีกหนึ่ง หน่อยนึงนะครับ โชว์ ก็ได้แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ยอดนะครับ แทงถี่มากๆนะครับ ดูได้เลยครับ เห็นไหมครับ โอ้พุ่งเลยนะครับ ใช้ได้กับไม้ด่างทุกชนิดนะครับ อันนี้ยังไม่ลดดีกว่า ลดต้นนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ ออกข้อแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตัดแบ่งได้อีกแล้วนะครับนี่ ออกราก เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาทำคลิปนะครับ วิดีโอการขยายพันธุ์เบอร์เบิลมาร์คให้ท่านได้ชมกันนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอนะครับ การนะครับบำรุงนะครับ น้องบอนกระดาษด่างมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ